มีปีศาจชั่วร้ายชนิดหนึ่งควรหลีกให้ห่าง ปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดคือความถือตนตัวใหญ่ คือ ฉันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ความเห็นแก่ตัว ความหยิ่งยโส ความภาคภูมิใจ ความหลงตัว ความคิดหลงที่เกิดจากความเชื่อที่ว่า ขันธ์มีตัวตน มีตนครอบครอง เมื่อพูดถึงวิญญาณชั่ว เราคิดว่าเป็นความชั่วร้ายภายนอกที่จะมาทำร้ายเรา แต่จากมุมมองของพุทธศาสนา วิญญาณชั่วไม่ได้อยู่ข้างนอก และวิญญาณร้ายที่จะมาทำร้ายเรานั้นอยู่ในใจเรา มารที่ว่านี้หมายถึงความเย่อหยิ่ง ทุกคนมีความเย่อหยิ่ง และความเย่อหยิ่งของทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนคิดว่าพวกเขาน่าทึ่งและทรงพลัง บางคนคิดว่าพวกเขาดูดี บางคนคิดว่าพวกเขาฉลาด บางคนคิดว่าพวกเขาสง่างาม มีน้ำเสียงที่ดี และอื่นๆ โดยสรุป มีความเย่อหยิ่งที่ละเอียดอยู่มาก เมื่อเราสังเกตเราจะพบว่าความเย่อหยิ่งสามารถรบกวน หรือปิดบังแรงจูงใจของเราที่อยากศึกษาพระพุทธศาสนาจริงๆในเวลานี้ หากเราเรียนรู้ที่จะพยายามขจัดความเย่อหยิ่งและรักษาความถ่อมตน เราก็จะหวนกลับสู่แรงจูงใจที่ถูกต้อง นั่นคือการปฏิบัติธรรมให้ดี คุณรู้ไหมทำไมมนุษย์จึงผิดหวังและเสียใจซ้ำซาก รวมถึงขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง เพราะมนุษย์บางคนไม่มีสัจจะและจำในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้ เขาโกหกเสียจนจำไม่ได้ว่าเคยพูดอะไรไปบ้าง กฎแห่งการเติบโต การเติบโตของเราอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือตัวเราเอง การกระทำที่ตามมาหรือไม่กระทำของแรงจูงใจจะทำให้เกิดสถานการณ์เชิงบวกหรือเชิงลบในชีวิตของเรา การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา กฎแห่งความรับผิดชอบ ชีวิตของเราเป็นของเราเอง ไม่มีอะไรอื่น เมื่อชีวิตมีความวุ่นวาย ก็มักจะมีความปั่นป่วนภายใน หากเราจะเปลี่ยนชีวิตเรา เราต้องเปลี่ยนกรอบความคิดและสิ่งแวดล้อม กฎแห่งการเติบโต การเติบโตของเราอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง เมื่อคุณคิดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น คุณจะทุกข์มาก เมื่อคุณตระหนักว่าทุกอย่างเกิดจากตัวคุณเองเท่านั้น คุณจะได้เรียนรู้ทั้งสันติสุขและความสนุกสนาน เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ว่า ถ้าคุณสูญเสียทุกอย่างที่คุณครอบครองไป มันจะเป็นเพียงผลจากการที่คุณได้ริบรอนทรัพย์สินของพวกเขาในอดีตเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกโกรธกับใครนอกจากเรื่องของคุณ เห็นจากมุมมองนั้นไม่ใช่คุณที่กำลังดึงดูดศัตรูด้วยความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและยศของคุณ ถ้าไม่มีเป้าหมายก็จะไม่มีอะไรที่จะยิงลูกธนู อันเป็นผลมาจากการกระทำเชิงลบในชีวิตที่ผ่านมาของคุณ คุณได้ตั้งตัวเองเป็นเป้าหมาย ซึ่งลูกศรแห่งความทุกข์กำลังถูกยิง พระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยมีความคิดโกรธผู้ที่ทำร้ายเขา แทนที่ความกังวลหลักของเขาคือ สวัสดิการของคนคนนั้น วิถีแห่งความหลุดพ้นจากความเป็นปุถุชน สู่ภาวะดับทุกข์สิ้นเชิงนั้นมีอยู่3หนทางคือ หนทางที่1 การบรรลุถึงความหลุดพ้นอย่างแวบวาบแปลบปลาบ ดุจดั่งสายฟ้าแลบ หรือที่เรียกว่า วชิรวิถี ซึ่งมีตัวอย่างมากมายตั้งแต่ครั้งพุทธกาล และยังเป็นที่นิยมฝึกฝนปฏิบัติอยู่ในทิเบตปัจจุบัน ดังมีคำเรียกการฝึกฝนปฏิบัติเช่นนั้นว่า วชิรยาน หรือที่พัฒนาไปเป็นนิกายเซนในจีนและญี่ปุ่น เป็นต้น การบรรลุถึงความหลุดพ้นโดยอาศัยการอบรมปัญญาเป็นหลัก หรือที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติ มีลำดับขั้นตอนการฝึกฝนอบรมปัญญาเป็นหลักตามที่มีมาในอานาปานสติสูตร เป็นต้น การบรรลุถึงความหลุดพ้นโดยอาศัยการอบรมกำลังจิตเป็นหลัก หรือที่เรียกว่าเจโตวิมุตติ มีลำดับขั้นตอนการฝึกฝนอบรมพื้นฐานหลากหลายวิธี บางก็ว่า 36 วิธี บางก็ว่า 38 บางก็ว่า 40 วิธี ตามที่มีมา ในการฝึกฝนจิตนั้นยังมีอานิสงส์ธรรมดาเกิดขึ้น คือความสามารถในการทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จึงได้ผนวกเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งด้วยเพื่อความบริบูรณ์ บนโลกใบนี้มีผู้คนต่างสับสนตัวเอง เพราะเขาไม่ยอมรับว่าควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองจากโลกภายใน เมื่อเรามีความสุข เรารู้แก่ใจว่ามีเงาความวิตกกังวลบางๆป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ อาจเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นได้ในเวลาถัดไป อาการเหล่านี้เป็นความพยายามช่วงแรกๆที่ไร้เดียงสา และขาดผู้ชี้นำเพื่อทำในสิ่งที่สมควรรู้ รู้ไหม โลกภายในแห่งนั้น โลกแห่งการรู้จักตนเองอย่างลับๆ ซึ่งเราแต่ละคนใช้ชีวิตที่สองแยกออกไปต่างหาก และอยู่ภายในตนเองตามลำพังเคียงข้างกับอีกตัวหนึ่งของเรา ซึ่งเป็นชีวิตแบบเดียวกับคนอื่นๆ บนโลกใบนี้ คนรอบข้างตัวเราไม่มีผู้คนใดยอมรับการมีอยู่ของชีวิตด้านใน อย่าว่าแต่การพูดถึงเลย แม้กระทั่งการเรียนรู้ที่จะเข้าถึง ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปค้นคว้าวิจัยกับมัน มีเพียงเพราะผู้ที่เข้าถึงโลกภายในเท่านั้น เราจึงได้พบผู้คนที่สบายใจกับการอยู่ในห้วงนี้ และพูดถึงมันอย่างเปิดเผย โดยไม่ขัดเขินหรือสงวนท่าที ผู้เดินทางจากโลกภายในแล้ว มักมีความเบาสบายใจกับการใช้ชีวิตด้วยศิลปะ เขาต่างอุทิศตนเพื่อการบอกถึงความสุขความงามที่มีอยู่จริงในโลกภายในนี้ ยอมรับสิ่งที่เรากำหนดรู้แล้วข้ามห้วงมหรรณพ ไม่ยึดติดในการครอบครอง แล้วดูแลตนเองโดยไม่โหยหาโลกนี้หรือโลกหน้า ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ